สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ SAMMY GARDEN อยู่กับเจ้าพรมออสเตรเลียนะคะ พรมออสเตรเลียเนี่ยเขาก็เป็นไม้คลุมดินอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่มีเส้นลายใบ เขามีหลายสีนะคะ อันนี้ที่เราได้มาก็เป็นสี ขาวเขียวแบบนี้นะคะ เป็นพืชคลุมดินอีกชนิดหนึ่ง เรารู้จักพืชคลุมดินไปหลายชนิดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พรมกำมะหยี่หรือว่าหัวใจสีม่วงนะคะ ที่เราเคยทำคลิปเอาไว้ วันนี้เราจะ มา ย้ายกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้เจ้าพรมออสเตรเลียตัวนี้นะคะ ตอนแรกอะ เรามีตัว ว่านค้างคาวดำปลูกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาพรมออสเตรเลียที่เราได้มาเนี่ย มาปลูกบริเวณขอบกระถางแบบนี้ ก็เลยว่าจะเอามาใส่กระถางให้มันเหมาะสมกับเขานะคะ วันนี้เราได้กระถางเซรามิกมาอันนึงนะคะ แล้วก็จะมาใส่กระถางพลาสติกแบบนี้ ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วได้นะคะ ตัวเนี้ยเราก็จะมา ใส่ ครอบไปกับ กระถางเซรามิกอีกใบหนึ่งแบบนี้ให้เป็นลักษณะที่เวลาที่เราไปตั้งวางที่โต๊ะทำงานหรือว่า ฝากเพื่อนหรือฝากอะไรเงี้ยมันก็จะดูเรียบร้อยสวยงามมากขึ้น แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องไปทำความสะอาดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ คือมันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยน ตัวต้นไม้อะเราก็สามารถเอาเขาออกมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็เอาต้นไม้ใหม่อะถ้าเราเบื่อเราก็เปลี่ยนมาวางแบบนี้ได้เลย ซึ่งเขาก็มีรูระบายตรงนี้ให้อีกรูหนึ่งนะคะ แล้วเราก็สามารถเวลารดน้ำแล้วก็ลดลงไปได้เลย เขาก็มีจานรองน้ำแบบนี้มาให้นะคะ เวลาที่รดน้ำน้ำส่วนเกินมันก็จะมาอยู่ที่จานรอง แล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาเวลาเปียกโต๊ะเปียก บ้านนะคะ วันนี้เราจะ ได้ใช้วัสดุปลูกที่เราได้หมักเอาไว้นะคะ วัสดุปลูกตัวนี้ก็จะเป็น อ่ามีขุยมะพร้าวนะคะ มีดินแล้วก็ มูลวัวนะคะ ผสมผสมคลุกเคล้ากัน เราหมักไว้เนี่ยก็ประมาณ สามเดือนได้แล้วนะคะ จริงๆอาจจะเกินนั้น แต่ว่าจำได้คร่าวๆว่ามันเกินสามเดือนแน่นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะก็มีพวกเศษใบไม้ที่เวลาที่เราตัด ใบไม้ในสวนของเราเนี่ยออกเราก็สามารถนำเขามาหมักรวมกับพวกดิน พวกนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ วัสดุปลูกของเราในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะรองก้นกระถางนะคะ รองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งกากมะพร้าวสับเนี่ยเราก็ได้ล้างสารแทนนินออกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อวานอะฝนตกก็เลยได้เอากากมะพร้าวเนี่ยไปล้างน้ำฝน เป็นน้ำฝนก็ ของฟรีเลยนะคะ ของชอบเลยนะคะ ก็จะลองก้นกระถางเขาไป ประมาณเกือบครึ่งนะคะ ประมาณนี้ นี่ แล้วก็จะ เติมวัสดุปลูกนะคะ ลงไป จะได้หน้าตาประมาณนี้ คราวนี้เราก็จะมาเติมธาตุอาหารเพิ่มเติมให้เขาอีกสักเล็กน้อยนะคะ ใช้เป็นตัวนี้จะเป็น มูลไส้เดือนนะคะ ที่เราซื้อมา เติมไปสักประมาณ หนึ่งหยิบมือ ก็โรยไปประมาณนี้นะคะ คราวนี้เจ้าพรมออสเตรเลียของเราเนี่ย ก็เขามี รากที่ ลงกระถาง ปลูกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็พยายาม แสะเขาออกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอามาทั้งรากเลยนะคะ ไม้เลื้อยคลุมดินเนี่ยเขาก็เลื้อยไปตาม พื้นดินเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายก็จะ คลุมได้เยอะแบบนี้เลย ตอนแรกที่เราได้มาเราได้มากระถางชำประมาณ กระถางประมาณ สองนิ้วได้นะคะ สองถึงสามนิ้วได้นี่แหละ มันเป็นการทำกิจกรรมของน้องนักศึกษานะคะ ที่ถามคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับ fast fashion นะคะ เพื่อนๆรู้จัก fast fashion กันไหมเอ่ย เรามีความคิดเห็นยังไงกับ fast fashion ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ fast fashion เข้ามาได้นะคะ น้องนักศึกษาที่เขาทำ กิจกรรมเขาก็น่าจะได้ข้อสรุปไปแล้วล่ะนะคะ เราเพียงแต่มาเล่าที่มาของเจ้าพรมออสเตรเลียว่าต้นแม่ที่เราได้มา เราได้มาจากการทำกิจกรรมของน้องนักศึกษา แล้วเขาก็มาเอาต้นไม้เนี่ยมาแจก อันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะ จริงๆเพื่อนๆสามารถ ตัด ข้อเขามาปัก แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเกิดรากให้เราใหม่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้วิธีปักชำ เราก็ใช้วิธีเอาเขาออกมาจากดินเลย เพราะว่าเขามี ราก เรียบร้อยอยู่แล้ว พร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะโค้งออกนอกกระถางไปเรื่อยๆ ก็เราก็อาจจะค่อยมาตัดแล้วก็ปักชำอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วน กระถางนี้ก็เติมวัสดุรองก้นกระถางเพื่อ ป้องกันดินเขาไหลออกรวมถึงว่าจะช่วยเพิ่มความชื้นให้กับวัสดุปลูกของเราได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นกากมะพร้าวสับนะคะ ซึ่ง กากมะพร้าวสับมันมีหลายเบอร์นะคะ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นแบบสับเล็กนะคะ ก็เลือกใช้ตามต้นไม้ที่เราจะปลูก ดูนะคะว่าแบบแบบไหนจะใช้ สับใหญ่สับเล็กนะคะ ตอนนี้ก็จะ เอาตัวนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเติม วัสดุปลูกลงไปด้วยนิดนึงนะคะ ก็เติมไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ที่เราได้เตรียมไว้ลงไปเลย เราก็จะใส่ปุ๋ย มูลไส้เดือนไปขอบขอบกระถาง ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำกากมะพร้าวเนี่ยมาโปะหน้าดินให้เขาได้ อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความ เรียบร้อยแล้วก็รักษาความชื้นเวลาที่เรารดน้ำเขาดินเขาก็จะได้ไม่กระเด็นออกด้วยนะคะ คราวนี้ลักษณะของกระถางที่เราจะนำมาใช้เนี่ยที่เป็นตัวครอบตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะที่มีความมีความสูง กระถางกระถางพลาสติกสีดำมันอาจจะอยู่ประมาณนี้หรือประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันมีความสูงเกินออกมานะคะ ตัว กิ่ง ก้านของพรมออสเตรเลียเนี่ย เขามีความยื่นออกมาเพื่อนๆเห็นไหม เขามีความยื่นออกมาเราสามารถวางเขาลงไปแบบเนี้ย มันก็จะสามารถชูความโดดเด่นของใบด้วยกิ่งก้านของเขา แบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ วันนี้ก็ ผลงานการย้ายกระถางให้เจ้าพรมออสเตรเลียก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเติมกากมะพร้าวสับให้เขาด้วยเหมือนกัน ส่วน ตัวที่เหลือที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายเขามาปลูกอีกกระถางหนึ่งนะคะ ตอนแรกเราจะ ทำแค่สองกระถางใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่า อ่ากระถางเนี้ยมันก็ไม่เหมาะสมที่เจ้าพรมออสเตรเลียเขาจะ อยู่อยู่ดีนะคะ เพราะว่า ตัวปริมาณดินขนาดของกระถางเนี่ยมันไม่ได้สมดุลกับเจ้าพรมออสเตรเลียที่มันมีอยู่แค่นี้นะคะ เราก็เลยไปหากระถางดินเผาได้อีกใบหนึ่งนะคะ ที่มีอยู่แล้วที่บ้านนี่แหละนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่มีรูระบายน้ำอยู่หนึ่งรูแบบนี้ เราก็เลยว่าจะใช้ก้อนหินก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ มาวางก้นกระถาง เติมกากมะพร้าวสับนะคะ ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งก็เติมลงไปประมาณครึ่งหนึ่งมันก็จะอยู่ราวๆเนี้ยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเติมตัววัสดุปลูก ซึ่งมันมีตัวดินเดิมของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งของตัวนี้มันก็จะมีแกลบที่เราได้ทำการหมักเอาไว้ให้เห็นด้วยนะคะ ก็จะเติมลงไป เอาโรยตัวปุ๋ยมูลไส้เดือนให้เขาลงไปประมาณหนึ่งหยิบมือ แล้วก็นำต้นพรมออสเตรเลียลงไปนะคะ เราเลี้ยงเขาไว้ในที่ร่มลำไรนะคะ แล้วก็ให้น้ำวันละครั้งนะคะ สภาพก็สมบูรณ์สวยสมบูรณ์นะคะ ขั้นตอนการย้ายลงกระถางใหม่เนี่ย เพื่อนๆก็ลองอ่าใช้เวลาในการจัดเรียงเล็งหน้าตาให้เขาดีๆหน่อยนะคะ ของเราอาจจะไม่ดีมากนะคะ ประมาณประมาณว่าให้กระจายอยู่ทั่วๆนะคะ เราก็ลองลองดูว่าเออมันไปที่ทางไหนจะสวยนะคะ ประมาณนี้กันละกันชึบพอมันอ่าเต็มกระถางฟูๆแบบนี้มันก็จะดูอ่าสวยไปเองนะคะ คิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตัวนี้ก็จะโปะด้วยกากมะพร้าวสับไว้ให้เหมือนกันนะคะ เขาสามารถตัดแล้วก็ไปปักชำได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเกิดรากขึ้นมาใหม่ตามข้อ ทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่าง อันเนี้ยมันยาวแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราสามารถตัดเขาเนี่ยค่ะบริเวณ บริเวณเนี้ยก็คือข้อ ข้อ ข้อที่มันจะเกิดใบแบบนี้ใช่ไหม เราก็กะว่าประมาณนี้ ส่วนนี้ เนี่ยแล้วเราก็จะปักเขาลงไปในดิน รากเขาก็จะเกิดตามข้อ เนี่ยค่ะ รากเขาก็จะเกิดตามข้อแบบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่สะดวกที่จะปักลงดินก็สามารถชำน้ำแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้ นี่ก็ปักลงไปให้ข้อเขาอะค่ะ อยู่ในดิน ความชื้นก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตเกิดราก ต่อไปได้นะคะ อันนี้ ตัวนี้อีกแล้วกันนะคะ ตัดแบบเนี้ย แล้วก็เด็ดใบ ใบตัวเนี้ยที่เด็ดออกอะ นอกจากจะช่วยในการคายน้ำแล้วก็คือ เขา อ่า เดี๋ยวเขาจะต้อง อยู่ ในดิน เดี๋ยวมันก็จะ เกิดการเน่าการอะไรนะคะ ก็ตัดออกให้เขาได้เลย แล้วก็ปักลงไปในดินแบบนี้ได้เลย อันนี้มันปักง่ายเพราะว่าดินมันไม่แข็ง ดินมันก็จะร่วนๆ แล้วก็ กดให้มันกระชับพอประมาณ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพรมออสเตรเลีย